ลาฟลอร่าคลับเฟสต้าโรงเรียนป่วนกวนเจ้าหญิงภาคสามตอนสิบราตรีส่งท้ายเทศกาลนานาชาติ ทิวาและราตรีสองนักเรียนไทยร่วมมือกันก่อตั้งชมรมมนอาสาเพื่อช่วยเหลือชมรมอื่นๆ แต่เพราะนิสัยที่ต่างกันสุดขั้วทำให้ทั้งสองต้องกระทบกระทั่งกันบ่อยๆ และเพราะความสับเพร่าของทิวาจึงทำให้เกิดเรื่องร้ายถึงขั้นต้องเสียน้ำตา เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุด ต่อมาโรงเรียนจัดงานการกุศลในรูปแบบการของการออกร้านของชมรมต่างๆ งานนี้เหล่าเจ้าชายโนอาก็เข้าร่วมด้วย ช่วยชมรมแปลกๆของเธอให้ได้ให้ชนะได้คงท้าทายดี จริงดิ แต่เพราะที่ว่าเอาแต่ช่วยชมรมอื่นไม่สนใจการแข่งขัน กิยุนที่ตั้งใจจะช่วยก็เอื่อมระอาและตีตัวออกห่าง คงคงงอนแล้วล่ะมั้ง งอน ขณะเดียวกันพ่อของราตรีก็จะให้ราตรีออกจากลาฟอร่า ไปอยู่กับพ่อนะลูก ไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในลาฟอร่าคาเฟสตาเล่มสุดท้ายนี่จ้า และแล้วคาเฟสตา Charity Night ก็ดำเนินมาถึงค่ำคืนสุดท้าย และยังเป็นวันสุดท้ายที่พี่ๆศิษย์เก่าสามารถบริจาคเงินให้แก่เด็กยากไร้ ผ่านการให้คะแนนชมรมที่ถูกใจ ด้วยเฟสตา Charity Card เจ้าค่ะ สำหรับเพื่อนๆลาฟอร่าและโนอาค่ำคืนนี้เป็นโค้งสุดท้ายของการแข่งขัน ยูริลูกพ่อ คุณหนูสู้ๆชมรมใดกันที่จะเรียกเงินบริจาคได้สูงที่สุดและคว้ารางวัลไป มาร่วมลุ้นด้วยกันนะเจ้าคะ พวกเด็กๆตั้งใจกันน่าดูเลยนะคะคุณ ผมก็เหมือนกัน ฉันก็พลอยคือเขาไปด้วย ที่ว่า อะราตรี นี่ อ๋อลืมไปเลยนะเนี่ย ไปกันเลยชมรมมนุษย์อาสา ตอนที่หนึ่งไปกันเลยชมรมมนุษย์อาสา เฮ้ยที่ว่าราตรี อ้าวสวัสดี พวกเธอจะเป็นอย่างนั้นน่ะ กำลังจะไปช่วยชมรมออเคสตราของน้องอาน่ะ เขาขาดคน หาที่งานผู้หญิงได้ไงอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย เขาแค่ช่วยงานจุกจิกหน้าไม่ได้ใช้แรงงานอะไรมากมายหรอกรีบไปกันเถิด งั้นพวกเราไปด้วยนะครับ กำลังว่างอยู่พอดีเลย มองหากียุนอยู่เหรอ อะ เปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้มองหาสักหน่อย เหรอ ก็ก็ก็ได้ข่าวว่าตานั่น งงอนงอนงอนฉันอยู่นี่นา เอ๊ะงอนทำไมล่ะครับ ก็ก็ไม่เห็นโผล่หน้ามา อ๋อ ก็คุณกียุนเขา ว้าไม่มีอะไร not in ฮ่าฮ่ากกกียุนเขาไม่มีอะไรหรอกฮ่า ไอไอไอออก นี่มีมีพิรุธสุดๆอ่าชมชมรมมนอาสาใช่ไหมทางนี้ทางนี้ หัวหน้าชมรมออเคสตราโรงเรียนโนอา เย้มีอะไรให้รับใช้ว่ามาเลยสิ เอ้ยอย่าเปลี่ยนเรื่องดิ ช่วยก๊อปปี้เอกสารพวกนี้ แล้วเอาไปให้คุณอินทิราที่ซุ้มกรรมการทีนะ รับทราบ โหยมีงานเทศกาลทีใดต้องใช้เอกสารเยอะทุกที และที่ลาฟอร่าก็จัดงานเทศกาลบ่อยอย่างยิ่ง เยอะกว่าเพลาเรียนอีกกระมัง ตั้งแต่ย้ายมายังแทบไม่ได้เรียน ของโนอาก็จัดบ่อยเหมือนกัน ฮ่าฮ่า แต่แบบนี้ก็ทำให้เข้าใจความแตกต่าง หลากหลายของวัฒวัฒนธรรมได้ดีขึ้นนะครับ เพราะเทศกาลเองนั้นน่ะ เกิดขึ้นจากวัฒนธรรมอันเป็นวิถีปฏิบัติพื้นฐานของสังคมมนุษย์ เราไหว้เราเคารพบูชา มีพิธีทางมิธีพิธีกรรมทางศาสนาอย่างไร เราเพาะปลูกเราเก็บเกี่ยวพืชผลผลิตสิ่งของแบบไหน สิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมมนุษย์ทั้งสิ้น เราไม่อาจเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้จากการนั่งเรียนเพียงแต่อย่างเดียวนะครับ อย่างนี้ก็ต้องเรียนแล้วสิ จัดแค่เทศกาลเลยดีกว่าไหมอะ แหมคือที่ว่าบางเรื่องก็ต้องเรียนนะครับ เอ้ยแบบนี้จะจัดเทศกาลมนุษย์ต่างดาวก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมต่างดาวสินะ อ่าว่าแต่เอาเจ้านี่ไปก๊อปปี้ใช่ไหมนี่ด้วย ราราตรี ทำงานกับเด็กคนอื่น วันก่อนก็ออกปากพูดเพื่อช่วยเพื่อน ให้อากาศยูริเถิด ทั้งที่เมื่อก่อน ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และเวลางานกลุ่มก็มักจะเหลือเป็นเศษคนสุดท้ายแท้ๆ เลดี้ราตรีเป็นเด็กดีค่ะ พยายามเต็มที่ทั้งเรื่องเรียนและกิจกรรม กับเพื่อนๆ ก็เข้ากันได้ดีเชียวล่ะค่ะ ไม่มีปัญหาเลยเหรอครับ แกปรับตัวได้ค่ะ ปรับตัว เรื่องลาออก คุณพ่อน่าจะลองคิดดูใหม่อีกสักครั้งนะคะ อ่ะอย่ามึงไป ขอประชุมทวนแผนงานหน่อย งานนี้เราจะไม่แสดงออเคสตราแค่ในฮอลล์ที่เดียว แต่เราจะกระจายกันเซอร์ไพรส์คนเดินชมงานไปพร้อมๆกัน เราจะส่งสัญญาณให้นักแสดงโผล่ออกมาเล่นดนตรีรอบๆบริเวณงาน พอใกล้จบเราก็จะปล่อยบอลลูนจากชายหาด ซึ่งผู้ชมจะเห็นมันลอยมาจาก ลอยมาจากชายหาดตอนจบเพลงพอดี สำหรับการให้สัญญาณแต่ละจุดเราจะใช้วิทยุสื่อสารกัน ฝากหยิบวิทยุที่เหลือมาเพิ่มด้วยนะครับ อยู่ที่เต็นท์ของกรรมการจัดงานน่ะ โอเค อลังการที่ย่อยเลยฮะเฮ้ยน่าสนุก พวกเราเป็นตัวเก่งตำแหน่งชนะเลิศ ดังนั้นจะยอมแพ้ชมรมออเคสตราของลาฟลอร่าไม่ได้ เย่โย่ อ้าวยูริ มีอะไรเหรอ ครูมารีให้มาตามคุณราตรีเจ้าค่ะ ครูมารีหรือ ประเดี๋ยวมา มีอะไรหวะ คุณทิวาลืมไปแล้วเหรอเจ้าคะ ลืม เรื่องลาออกไงเจ้าคะ จริงด้วยสิ ราตรีจะ <laughs> คุณราตรีจะลาออกจริงๆเหรือเจ้าคะ อย่าอย่าอยู่ดิ ใบลาออก